Are you good at spotting liars? คุณเคยเจอคนโกหกไหมครับ หรือตัวคุณเอง คุณนั่นแหละ เคยโกหกหรือเปล่า เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงเคยโกหกกันมาก่อน แต่เคยคิดไหมครับว่าเขาโกหกไปเพราะอะไร บางคนโกหกเพื่อให้ตัวเองดูดี บางคนโกหกเพื่อเอาตัวรอด วันนี้ในฐานะ headhunter เราจะมาเล่าถึง 5 สัญญาณว่า Your candidate is lying.
เริ่มจากสัญญาณแรกครับ body language สายตาของคุณ มักจะมองไปอย่างไร้จุดหมาย ไม่โฟกัสที่คนที่คุณคุยด้วย หรือจะเป็นเรื่องของการกระพริบตาบ่อยขึ้นโดยไม่จำเป็น ปกปิดร่างกาย จับชุด จับอวัยวะ ปิดอวัยวะต่างๆของคุณ เหล่านี้แหละครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่า คุณกำลังมีแนวโน้มว่า โกหกครับ
Oh my God!
สัญญาณที่2ครับ ทำอะไรก็เก่งไปหมด โดยเฉพาะเรื่องภาษา
คุณก๊อฟภาษาอังกฤษเป็นไงบ้างครับ
ก็ผมโตที่ออสเตรเลียนะฮะ แล้วก็หลายคนก็บอกว่าผมนี่ไฟแลบครับภาษาอังกฤษ
Can you tell us more about yourself?
ภาษาไทยดีกว่าไหมฮะแถวบ้านเดอะมอลล์อย่างเงี้ยฮะ หรือยังไงฮะ
IELTS ได้เท่าไหร่ครับ
ร้อยกว่าครับร้อยกว่า ผมเก่งอยู่แล้วภาษาอังกฤษอ่ะ
Bye, have a great time.
อีกหนึ่งสัญญาณคือ no referee เวลาเราขอบุคคลอ้างอิง candidate ก็จะแบบอึกอักแบบเฉยๆ แล้วก็จะชอบพูดว่า ผมทำงานกับบริษัทดังๆ ไม่เชื่อคุณไปถามคนในองค์กร แต่โทรไปแล้วไม่มีใครรู้จักนะคะ
Oh my God!
สัญญาณที่ 4 มีโซเชียลเน็ตเวิร์กหลาย Account หลายๆครั้งที่เราสัมภาษณ์กับ candidate เสร็จแล้วเราไปทำการบ้านเกี่ยวกับตัวเขาต่อเนี่ย เราพบว่า เอ๊ะทำไม Facebook สมชัย 1 2 3 4 ซ้ำกันไปหมดเลย หรือ LinkedIn สมชัย 1 2 3 4 5 มีเยอะไปหมดเลย
สัญญาณที่ 5 ครับ หวาดระแวงจนเกินไป หรือหงุดหงิดกลบเกลื่อน เริ่มจากหงุดหงิดกันก่อนเลยดีกว่า เฮ้ย ของมันก็มีอยู่ในโปรไฟล์อยู่แล้วอ่ะ คุณต้องการอะไรเนี่ย ถามมาอ่านมาแล้วหรือยัง
That is not correct.
หรือจะเป็นถามคำถามง่ายๆ แต่กลับได้คำตอบที่เกินคาดหวัง เช่น ถามว่าบ้านคุณอยู่ที่ไหน คุณกลับตอบว่า ผมก็อยู่ที่นี่ตลอดอ่ะ อยู่กรุงเทพ เกิดที่นี่ เป็นแบบนี้ แทนที่จะบอกที่อยู่ของคุณ
เอาละค่ะ และนี่คือ 5 สัญญาณที่ทำให้เรารู้ว่า candidate อาจจะโกหกเราอยู่นะคะ recruiter อย่างเราเราเนี่ยจริงๆเจอมาเยอะ ทางที่ดีนะคะ อย่าโกหกเลยดีกว่า เพราะว่าจริงๆเรารู้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วเราจะเอา Insight Recruitment เนี่ยเอามาบอกอีก